มาแล้ว ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ท้าลมหนาวไม่แซ่บแต่โคตรน่ารัก เรียกว่าช่วงนี้คนบันเทิงต่างทยอยใช้เวลาว่างไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันอย่างสนั่น ซึ่งสถานที่ยอดฮิตที่เหล่าคนดังชอบไป คงจะหนีไม่พ้นทะเล เช่นเดียวกับนางเอกมากความสามารถใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ขอแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลบ้าง แต่ไปครั้งนี้ทำเอาชาวเน็ตที่ต่างรอดูความแซ่บต้องแอบผิดหวังเล็กน้อยนะคะ เพราะเจ้าตัวฟาดลุคน่ารักแทนความแซ่บโดยการนั่งโพสท่าบนเรือ ใส่เสื้อกล้ามโชว์ผิวพรรณขาวสว่างเบาๆ อวดเรียวขายาวสัดส่วนเป๊ะปังท้าลมหนาว ถึงแม้ไม่ได้ลุคแซ่บแต่ลุคนี้บอกเลยว่าโคตรน่ารักเลยค่ะ ถูกอกถูกใจแฟนคลับกันยกใหญ่เลยทีเดียว